เมอร์กเปิดผลวิจัยยาเม็ดโมนูพิราเวียร์ต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทุกสายพันธุ์ บริษัท Merck and Co ผู้ผลิตยารายใหญ่ของสหรัฐ เผยผลวิจัยในห้องแลบพบยาเม็ดโมนูพิราเวียร์ที่ใช้สำหรับรักษาโควิด สิบเก้า มีประสิทธิภาพต่อต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทุกสายพันธุ์ รวมถึงสายพันธุ์เดลต้า เจ โกรเบิล หัวหน้าฝ่ายโรคติดเชื้อและวัคซีนของเมอร์กระบุว่า ยาเม็ดโมนูพิราเวียร์ไม่ได้เล็งเป้าหมายไปที่โปรตีนหนามซึ่งเป็นตัวแบ่งแยกสายพันธุ์ของไวรัส ซึ่งทำให้ยาตัวนี้แตกต่างจากกลไกของวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วๆไป ดังนั้นจึงคาดว่าจะสามารถยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ แม้จะมีการกลายพันธุ์ก็ตาม ตัวยาโมนูพิราเวียร์จะออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่จำเป็นสำหรับการคัดลอกตัวเองของเชื้อไวรัส โดยจะทำให้รหัสพันธุกรรมของไวรัสผิดพลาด จนไม่สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นได้ ผลจากการวิจัยพบว่ายาชนิดนี้จะมีประสิทธิภาพสูงสุด หากผู้ป่วยได้รับยาตั้งแต่เริ่มมีการติดเชื้อใหม่ๆ เมอร์กได้ทดสอบยาโมนูพิราเวียร์กับตัวอย่างที่ได้จากการสวอปโพรงจมูกของผู้เข้าร่วมทดลองในระยะแรก ซึ่งเป็นช่วงที่เชื้อสายพันธุ์เดลต้ายังไม่ระบาดทั่วไป ทว่าต่อมาได้ทำการทดลองเพิ่มเติมในห้องแลบโดยได้ใช้ตัวอย่างที่มีเชื้อเดลต้าด้วย บริษัทแถลงเมื่อต้นปีนี้ว่าจากการทดลองในระยะกลาง พบว่าหลังจากที่ให้ยาโมนูพิราเวียไปแล้ว ห้า วัน ผู้ป่วยซึ่งได้รับยาในปริมาณโดสต่างๆกัน ล้วนมีผลตรวจเชื้อโควิดเป็นลบ ในขณะที่ผู้ป่วยซึ่งได้รับยาหลอก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังมีการตรวจพบเชื้ออยู่ เวลานี้ เมอร์ก อยู่ระหว่างการทดลองขั้นที่ สาม สำหรับตัวยา สอง ชนิด ที่พัฒนาร่วมกับบริษัท Ridgeback Biotherapeutics หนึ่งในนั้นเป็นยาสำหรับรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และอีกตัวเป็นยาที่ให้ผลป้องกันการติดเชื้อ โดยคาดการณ์ว่าการทดลองจะเสร็จสิ้นในราวๆต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Positioning Magazine Online และนี่ก็เป็นข่าวดีที่ชาวโลกต่างก็ตั้งตารอคอยการรักษาโควิดแบบเห็นผลแน่ชัด และวันนี้ความหวังก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อทางบริษัท Merck มีการเปิดตัวยารักษาโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเป็นจริงที่จะวางตลาดได้ ในเร็วๆนี้ก็ขอให้ยานี้ได้ผลเพื่อที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ